ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JK Auto Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับข่าวสารล่าสุด รีวิวที่ตรงไปตรงมาและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวในตลาดวันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของรถอเนกประสงค์ ISUZU MU-X เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ ทั้งในด้านสมรรถนะความสะดวกสบายและความสามารถในการลุยเส้นทางที่หลากหลาย ISUZU MU-X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่งผสานความทันสมัยอย่างลงตัวด้านหน้ามีการปรับกระจังหน้าให้ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวลายเส้นรอบคันที่เสริมความโฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่ออยู่บนท้องถนน อีกทั้งยังคงความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะกับการขับขี่บนเส้นทางทุกรูปแบบ เครื่องยนต์ยังคงใช้แบบดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่เป็นจุดแข็งของ ISUZU ให้แรงบิดและกำลังขับที่เชื่อถือได้ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มีให้เลือก ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับแต่งให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ใช้วัสดุแบบสัมผัสนุ่มเพิ่มไฟตกแต่งและเบาะนั่งที่นั่งสบายมากขึ้น พร้อมพื้นที่วางขากว้างในทั้ง สาม แถว หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบเสียงคุณภาพมีช่อง ยู เอส บี หอลายจุดระบบชาร์จไร้สายและที่เก็บของเพิ่มขึ้นทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้านความปลอดภัย MU-X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนให้รองรับการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การเดินทางเงียบและรู้สึกหรูหรายิ่งขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงกว้างขวาง โดยเฉพาะเมื่อพับเบาะแถวที่ สาม ลง เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์ ISUZU ยังมีหลายรุ่นย่อยและสีให้เลือก เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย โดยรวมแล้ว ISUZU MU-X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่โดดเด่นในเรื่องความทนทานอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความสามารถในการขับขี่เหมาะกับทั้งผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวและสายลุยที่ต้องการรถคู่ใจที่เชื่อถือได้ หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง JK Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจ